นะครับนี่ฮะเรื่องของคุณหมอก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
เมื่อวานนี้มีคุณแม่นะครับคุณแม่วัยห้าสิบกว่าเนี่ยนะครับก็ไปร้องเรียนกับทนายความนะครับชื่อว่าคุณทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะอันนี้
ครับผม
รู้จักกันดีนะครับเป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเขาบอกว่าลูกสาวที่อายุสามสิบกว่าเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับผม
แห่งหนึ่งแต่หมอวินิจฉัยผิดเป็นมะเร็งไปตัดรังไข่ตัดอะไรเขาสุดท้ายนี่เขาเขาเรียกว่าใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกตินะโอ้โห
ครับผม คือคุณแม่ท่านนี้ครับชื่อคุณนางวรรณรีนะฮะอายุห้าสิบหกปีเขาก็บอกว่าหอบเอกสารหลักฐานอะไรเต็มๆไปหาทนายทนายรณรงค์นี่แหละครับ
อืม
ก็บอกบอกว่าเนี่ยลูกสาวเนี่ยชื่อนางสาวศิลวพรอายุสามสิบปีอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยเป็นคุณครูโรงเรียนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
เคยมีรายได้เดือนละสองหมื่นกว่าบาทก็ปรากฏว่าอยู่ๆวันดีคืนดีวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยลูก ปีหกหนึ่งนะคุณกบปีหกหนึ่งลูกสาวเนี่ยเกิดปวดท้องแล้วก็ถ่ายไม่ออกทานอาหารไม่ได้อาเจียน
อืม เออ
ก็เลยไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนี่แหละ
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลคราวนี้คุณหมอก็ดูก็บอกเป็นเคสฉุกเฉินต้องผ่าตัดฉุกเฉินเลย
อืม
เนื่องจากวิจัยวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง
โอ้โห
วิธีการทำไงก็ต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเป็นแผลยาวประมาณสิบสองนิ้วเลย
เออ
แล้วก็ตัดมดลูกกับรังไข่ทิ้ง
ตัดมดลูกรังไข่เขาทิ้งเลย
เปิดทวารหนักทางหน้าท้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเปลี่ยนทางเดินไตใหม่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หมอเอาชิ้นเนื้อไปตรวจพบว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง
เอา แล้วไปตัดรังไข่ตัดอะไรก็ออกหมดแล้วอ่ะ
ก็นี่ไงทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเอ่อน้องน้องศิลวพรของเราเนี่ย
โอ้โห
ก็สภาพร่างกายก็ไม่ปกติแล้วทำงานไม่ได้ต้องไปรับฮอร์โมนที่โรงพยาบาลประจำแล้วก็ไปตรวจร่างกายประจำเลยคราวนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่เขาบอกก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมว่าเอ๊ะแบบนี้หมอจะวินิจฉัยผิดหรือเปล่า
อืม
เสร็จแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็จ่ายเงินค่าเยียวยามาให้แล้ว สองแสนสี่หมื่น บาทตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของสปสชสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่แหละ
ครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ลูกสาวทำงานไม่ได้คุณแม่บอกเงินที่เคยได้อะไม่ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่เออเพราะคุณลูกก็เป็นเสาหลัก
เดือนละสองหมื่น เงินที่เคยได้จากการทำงานปกติไม่ได้แถมต้องมาล้มหมอนนอนเสื่อทำงานไม่ได้นะเอา
ก็ไม่ได้ เออ แล้วเข้าออกโรงพยาบาลอีก
นี่
คราวนี้ไม่พอเส้นประสาทหูหูรูดเนี่ยเสื่อม
โอ้โห
เขาบอกว่าต้องดูแลกันแบบนี้ไปทั้งชีวิต
กลายเป็นคนป่วยแบบติดเตียงอะไรประมาณนั้นเลยเหรอ
เออแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนมาดูแลคุณแม่บอกคราวนี้ก็ไปขอก็ก็ไปขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมซึ่งกองทุนเนี่ยเขาก็ตอบรับมาแล้วแล้วล่ะว่าเห็นเป็นชาวบ้านเนี่ยไม่ไม่มีเงินไม่มีทองก็เดี๋ยวจะช่วยก็เลยมาปรึกษาทนายความอ่ารณรงค์อีก
อืม
เขาบอกตอนนี้ลูกสาวเป็นเสาหลักรายได้ไม่มีคราวนี้ทนายทนายรณรงค์แกก็บอกบอกว่าเนี่ย คดีเนี่ยนะก็มีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง ในเมื่อมาอาจจะไปฟ้องเขาเองเนี่ยนะก็ก็ไปขอใช้ทนายฟรีจากกองทุนยุติธรรมนี่แหละ
อืม
เขาบอกถ้าคดีนี้พิสูจน์ได้ว่าโรงพยาบาลหรือหมอเนี่ยประมาทเลินเล่อนะ
ครับ
ก็น่าจะได้ค่าเยียวยาเยอะอยู่พอสมควรแหละ
อืม
แต่คดีนี้เขาบอกค่อนข้างผู้ผู้ ผู้เสียหายค่อนข้างยากจนไม่มีทุนทรัพย์เนี่ยเขาก็แนะนำว่าไปใช้ทนายกองทุนดีกว่า
ครับ ผมผมอย่างนี้นะฟันธงเลยไปฟ้องได้เลยฮะอันนี้ประมาทเลินเล่อแน่นอน
ผมว่าฟ้องได้เลย อืม
แน่นอนครับก็คือไม่เขาไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งแล้วไปวินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม ใช่
เออแล้วไปตัดรังไข่ตัดอะไรเขาเลยเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่แต่แต่ทนายรณรงค์แกบอกว่าต้องรีบนะเพราะว่าอีกแค่
มันมันรวดเร็วมากอ่ะ ครับ
สองสาม เดือนคดีหมดอายุนะพี่โอ๊ค
อืมใช่
เพราะว่าคดีนี้มันเกิดแต่ปีที่แล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะมิถุนาปีหกหนึ่งอ่ะ
โอ้เนี่ยฮะ
เพราะผลชิ้นเนื้อมันชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นไง
เอาทำไมไม่ตรวจ
ใช่
อืม
ก่อนวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ตรวจก่อนให้ชัดเจนนะจริงๆจะวินิจฉัยคนเป็นมะเร็งเนี่ยโอ้โหมันต้อง
อืม
มันต้องแน่ใจนะเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่ของชีวิตเขาอ่ะ
ใช่
ผมว่าจริงแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปไปดูกันนะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายเขานะเขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าผู้เสียหายทางการแพทย์
เออ ใช่ใช่ อืม ถูกต้องฮะถูกต้องฮะแล้วก็มีเยอะแล้วนะลักษณะพวกนี้เนี่ยนะ
อืม อืม
ใช่ใช่
เอออันนี้ชัดเจนจริงๆนะครับ
แล้วหลายรายก็ชนะนะหลายรายก็ชนะคดีด้วยครับ
ครับผม